สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด ปฏิบัติการลับลวงพราง วางเกม ซับซ้อน ซ่อนเงื่อน พลังประชารัฐ ยิ่งกระบวนการเลือกตั้ง ซ่อม เดินหน้ามากเพียงใด กระสวนแห่งลับลวงพราง อันเป็นกลยุทธ์จากรัฐประหาร ก็ยิ่งขยายกระจายไปสู่พรรคพลังประชารัฐอย่างซับซ้อนซ่อนเงื่อน เห็นได้จากการแต่งตั้งผู้อำนวยการการเลือกตั้ง ไม่ว่าจะเป็นที่เขตหกสงขลา ไม่ว่าจะเป็นที่เขตหนึ่งจังหวัดชุมพร นั่นก็คือการทะยานข้ามห้วยจากชลบุรีไปยังสงขลาของนายสุชาติชมกลิ่น การทะยานข้ามห้วยจากเพชรบูรณ์ไปยังชุมพรของนายสันติพร้อมพัฒน์ ยิ่งกว่านั้นจังหวะการก้าวของพรรคก็ปรากฏขึ้นอย่างลักลั่น แรกทีเดียวส่งเพียงสงขลาไม่ส่งชุมพร แต่ผ่านมาไม่ทันข้ามวันก็ทุบโต๊ะเปรี้ยงส่งคนลงเขตหนึ่งชุมพร คนที่อกสั่นขวัญแขวนจึงไม่ได้มีแต่เพียงภายในพรรคประชาธิปัตย์เจ้าของพื้นที่เดิมเท่านั้น หากแต่ทั้งนายสุชาติชมกลิ่นและนายสันติพร้อมพัฒน์ก็ปรับตัวแทบไม่ทัน ทั้งหมดนี้เหมือนกับจะดำเนินไปตามมติของคณะกรรมการบริหาร ตามข้อบังคับพรรคอย่างครบถ้วน ทั้งทั้งที่แท้จริงแล้วขึ้นอยู่กับการทุบโต๊ะของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณและด้วยความเห็นชอบของร้อยเอกธรรมนัสเลขาธิการ เป้าหมายไม่ได้อยู่ที่พรรคประชาธิปัตย์ หากแต่ยังเป็นการทดสอบนายสุชาติชมกลิ่นและนายสันติพร้อมพัฒน์ ไม่ว่าจะเป็นมติในเบื้องต้นไม่ส่งลงสมัครเขตหนึ่งชุมพร แต่แล้วก็กลับมติเพียงชั่วข้ามคืน ส่งนายชวลิตอาจหาญลงปะทะกับคนของพรรคประชาธิปัตย์อย่างไม่ยำเกรง บางคนประเมินว่าเพราะแรงกดดันจากนายชวลิตอาจหาญ แต่แท้จริงแล้วเพราะทราบความในว่าแท้จริงแล้วคนในตระกูลบางตระกูลในจังหวัดชุมพรที่ว่าจะมาพรรคพลังประชารัฐไม่เป็นไปตามคาด สร้างความไม่พอใจให้กับทั้งพลเอกประวิตรและร้อยเอกธรรมนัสจึงคาดหมายได้เลยว่าการเลือกตั้งซ่อมในพื้นที่เขตหนึ่งชุมพรและเขตหกสงขลาจะเป็นการปะทะกันอย่างเข้มข้นระหว่างพรรคพลังประชารัฐกับพรรคประชาธิปัตย์จับได้จากสัญญาณการส่งคนลงสมัครเลือกตั้งซ่อม เขตเก้า กรุงเทพมหานคร ยิ่งกว่านั้น ทุกจังหวะก้าวไม่เพียงแต่จะเป็นการจัดทัพเพื่อชนกับพรรคประชาธิปัตย์ หากจะเป็นการทดสอบคนกันเองอย่างแหลมคม ความคืบหน้าล่าสุด สววันชัย ทำนายดวงการเมือง กลางปีหน้า รัฐบาลอาจไปไม่รอด จับตาเสือหิว เสือซุ่ม ยี่สิบหก ธันวาคม นายวันชัยสอนสิริ สมาชิกวุฒิสภาหรือสวโพสต์ข้อความผ่านทางเพจ เฟซบุ๊ก ทนายวันชัยสอนสิริ ทำนายดวงการเมืองและรัฐบาลในปีหน้าว่ารัฐบาลอาจไปไม่รอด เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง โดยระบุว่าปีหน้าเป็นปีเสือ ท่านว่าเป็นทั้งเสือหิวและเสือซุ่ม พร้อมที่จะมีเรื่องอยู่ตลอดเวลา วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ หกห้า ดาวเกตทับดวงเมืองถึงวันที่ สิบแปด เมษายน หกห้า ดาวเสาร์ยังอยู่ในเรือนกัมมะ ดาวราหูอยู่ในเรือนกดุมภะ แต่ดาวพฤหัสยังเข้มแข็งอยู่ในเรือนลาภะ รวมทั้งดาวศุกร์ก็ยังอยู่ในเรือนลาภะเช่นกัน หมายความว่าช่วงต้นปีถึงกลางปีหน้า บ้านเมืองยังมีทั้งเรื่องดีและเรื่องร้ายสลับสับเปลี่ยนกันไป ไม่สงบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองและสถานการณ์ต่างๆในบ้านเมืองยังมีอยู่ตลอดเวลาที่มองดูว่าทำท่าจะสงบ ไม่ว่าจะเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ การชุมนุมประท้วง และการเมืองไปไปมาๆเดี๋ยวจะโผล่ขึ้นมาอีก บ้างก็แรง บ้างก็เบา แต่ช่วงกลางๆปีจะแรง และทะลุทะลวงมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ดาวเสาร์และดาวราหูเป็นอุปสรรคอย่างสำคัญที่ทำให้รัฐบาลคลอนแคลนทั้งเรื่องปัญหาภายในของรัฐบาลเอง มีทั้งเสือหิวและเสือซุ่มที่รุมเร้า พร้อมที่จะลุกขึ้นมาขย่ำเมื่อเพลียงพล้ำก็จะบดขยี้ตามดวงดาว ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนพวกกันเองทั้งนั้น ที่ซุ่มๆอยู่ และเรื่องนโยบายที่กำหนดทั้งการเกษตรและการเงินก็ไม่บรรลุผลตามที่วางไว้ เหมือนมวยยกสุดท้าย ทั้งเมาหมัดและเป๋ไปเป๋มาจะครองตัวรอดหรือไม่ หรือจะโดนน็อกในยกสุดท้าย ทั้งดาวราหูและดาวมฤตยูก็ยังรุมขย่ำซ้ำกันอยู่ทับดวงเมืองกว่าจะออกก็คือวันที่เจ็ดกรกฎาคม ว่าตามดวงรัฐบาลนี้มีดาวพฤหัสเป็นลาภะ ทำท่าจะไปหรือจะโดนน็อกก็มีดาวพฤหัสดีดวงใหญ่ดวงโตเข้ามาคุมไว้ แต่ก็คอยดูจะมีดาวร้ายอีกหลายดวงทั้งเสือหิวเสือซุ่มที่จะรุมกันขย่ำ รอดหรือไม่รอดจะจอดหรือแจวก็ต้องกลางปี อุบัติเหตุทางการเมืองพร้อมที่จะเกิดได้ทุกเมื่อถ้าเสือขยับ ความคืบหน้าล่าสุดสกลทียื่นหนังสือลาออกพลังประชารัฐแล้ว พร้อมชิงผู้ว่ารอความชัดเจนวันเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ธันวาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่านายสกลที ภัททิยกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครได้ทำหนังสือลาออกจากพรรคพลังประชารัฐตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองธันวาคมที่ผ่านมา โดยมีผลในวันที่ยี่สิบสามธันวาคม โดยวันนี้นายสกลทีได้ให้สัมภาษณ์ถึงกระแสการเตรียมลงสมัครรับเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครว่าอยู่ระหว่างตัดสินใจ และหากลงสมัครคงไม่ลงในนามพรรคพลังประชารัฐเพราะไม่ได้ใกล้ชิดกับพรรคมาระยะหนึ่ง เหมือนช่วงแรกๆแล้วและอาจมีพี่ๆ แกนนำกปปส.มาช่วยในการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครด้วย เมื่อถามว่ามีความพร้อมในการสมัครผู้ว่ากรุงเทพหรือไม่ นายสกลทีกล่าวว่ามีความพร้อมเพราะได้ทำงานในส่วนของท้องถิ่นเป็นรองผู้ว่ากรุงเทพมาจนถึงเดือนเมษายนหกห้าก็จะครบสี่ปีและไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับงานการเมืองระดับชาติเลย
ความคืบหน้าล่าสุด กมธ.ปราบโกง ฉะ กระทรวงการคลัง ไม่ตรวจสอบบ้านพัก บิ๊กตู่ อ้างไม่มีอำนาจ ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้ว ยี่สิบสาม ธันวาคมที่รัฐสภา นายธีรชัยพันธุมาศ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ในฐานะโฆษก คณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบ กมธ.ปปช.สภาผู้แทนราษฎร แถลงความคืบหน้ากรณีกองทัพบก อนุญาตให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี เข้าพักในบ้านพักรับรอง โดยใช้งบประมาณของกองทัพบก จ่ายค่าน้ำค่าไฟ ว่ากมธ.ได้เชิญนายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง มาให้ข้อมูล โดยได้มอบหมายให้นายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังมาชี้แจงถึงกรณีที่กองทัพบกได้ออกระเบียบกองทัพบกว่าด้วยการเข้าพักอาศัยในบ้านพักรับรองกองทัพบก พศสองห้าสี่แปด ที่ลงนามโดยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีณวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าสี่แปด โดยอนุญาตให้นำงบประมาณของกองทัพบกมาสนับสนุนค่าน้ำค่าไฟและอื่นๆ ให้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีหลังจากที่เกษียณอายุราชการไปแล้วถูกต้องตามระเบียบและกฎหมายที่อยู่ ภายใต้การกำกับของกระทรวงการคลังหรือไม่และมีแนวทาง เข้าไปแก้ไขหรือวางหลักเกณฑ์เพื่อป้องกันไม่ให้หน่วยงานราชการอื่นนำไปเป็นแบบอย่างหรือไม่ โดยนายสันติพร้อมพัฒน์ชี้แจงว่ากระทรวงการคลังมีหน้าที่กำกับดูแลและควบคุมการเบิกจ่ายงบประมาณของหน่วยงานที่ได้รับงบประมาณว่าเป็นไปตามกรอบวงเงินงบประมาณที่ได้รับไว้หรือไม่เท่านั้น โดยหน่วยงานราชการต่างๆสามารถออกระเบียบการเบิกจ่ายงบประมาณของตนภายใต้ข้อบังคับตามกฎหมายไม่ใช่หน้าที่ของกระทรวงการคลังที่ไปตรวจสอบระเบียบส่วนกระทรวงการคลังจะเข้าไปตรวจสอบกรณีบ้านพักรับรองของกองทัพบกที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีอาศัย และได้รับการสนับสนุนค่าน้ำค่าไฟหรือไม่นั้นศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยกรณีดังกล่าวเสร็จสิ้นแล้วกระทรวงการคลังไม่มีอำนาจวินิจฉัย คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญอีก นอกจากนี้เรื่องการวางหลักเกณฑ์กำกับดูแลหน่วยงานราชการนั้นกระทรวงการคลังไม่มีหน้าที่ออกระเบียบในการปิดกั้นเพราะเรามั่นใจว่าหน่วยงาน รับงบประมาณทุกหน่วยงานปฏิบัติถูกต้องตามระเบียบ หากมีส่วนใดไม่ถูกต้องตามระเบียบก็มีหน่วยงานตรวจสอบวินิจฉัยเช่นศาลรัฐธรรมนูญ นายธีรชัยยังกล่าวอีกว่านอกจากนี้กมธ.ยังมีความเห็นว่าหน่วยงานอื่น จะออกระเบียบในลักษณะเดียวกันกับกองทัพบกนั้นจะสามารถทำได้หรือไม่นายสันติตอบว่า หน่วยงานอื่นไม่ใช่ทหาร ที่เวลา บ้านเมืองมีภัยเวลาใครมายึดประเทศไทยคนเหล่านี้จะถือปืนออกไปเสี่ยงตายเอาชีวิต เข้าแลกประเทศไว้ มีหน่วยงานใดบ้างทำแบบนี้ยกเว้นหน่วยงานของกองทัพทั้งนี้การตอบลักษณะนี้อาจคลาดเคลื่อนต่ออำนาจและหน้าที่ของกระทรวงการคลังที่กำหนดไว้ตามกฎหมายโดยกรมบัญชีกลางมีภารกิจเกี่ยวกับ การควบคุมดูแลการจ่ายเงินของแผ่นดินและหน่วยงานภาครัฐให้เป็นไปโดยถูกต้องโปร่งใสและตรวจสอบได้อีกทั้งยังแสดงให้เห็นถึงทัศนคติที่มองว่าหน่วยงานทหารมีความพิเศษกว่าหน่วยงานรัฐอื่นๆ ซึ่งจากคำชี้แจงของกระทรวงการคลังค่อนข้างชัดเจนว่าจะไม่ดำเนินการใดๆต่อกรณีของกองทัพบกเบิกจ่ายงบประมาณรัฐไปสนับสนุนค่าน้ำค่าไฟให้กับข้าราชการที่เกษียณอายุไปแล้ว โดยอ้างการเข้าพักอาศัย แบบการรับรองไม่ใช่ถาวรและอ้างถึงการทำคุณประโยชน์คุณงามความดีแก่บ้านเมืองรวมถึงแสดงท่าทีค่อนข้างชัดเจนว่าจะไม่ดำเนินการออกระเบียบหรือหลักเกณฑ์เพื่อควบคุมไม่ให้หน่วยงานราชการอื่นๆอาศัยช่องว่างไปออกระเบียบในลักษณะเช่นนี้ นายธีรชัยยังกล่าวด้วยว่ากมธ.ปปช.จะดำเนินการศึกษาข้อกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้อง อย่างถี่ถ้วนอีกครั้ง หากพบกระทรวงการคลังละเว้นหรือไม่ปฏิบัติตามหน้าที่ตามกฎหมายกำหนด ก็จะพิจารณาส่งข้อเท็จจริงส่งให้หน่วยงานที่รับผิดชอบดำเนินการต่อไป